ครับ วันนี้มาร้านสเต็กครับ ร้านไหนครับไหน ชื่อบอกชื่อร้านหน่อยเด้
พาราไดส์สเต็กค่ะ
อ่าพาราไดส์สเต็กนะครับ วันนี้ ครับ มากันเป็นครอบครัวครับ อ่า ตอนนี้เรากำลังดื่มเครื่องดื่มอะไรครับอันนี้
ฮันช์เป็น welcome drink ค่ะ
อ่า welcome drink นะครับ welcome drink นะครับ เป็นการทานอาหารเย็นกันครับ เป็นการทานสเต็ก มื้ออบอุ่น
แนะนำเส้นทาง
นะครับ นี่ครับ
อย่าหลังจากถือศีลอด
ถือศีลอดมานะครับ เราต้องมาทานอาหารกันในช่วงหลังจากหกโมงครึ่งไปแล้วนะครับ
คนมันจะต้องแซวพาลูกสาว
อยากบอกว่าไปลำพูนไง
กับเสริมใจวัยเกษียณของป๋าดำนางบัวครับ เดี๋ยวเรามาดูอาหาร
เราโสด
อย่างแรกที่มาถึงแล้วครับ นี่คืออะไร อ้าวไม่แนะนำเลยอะไร
ผัดไทยกุ้งสด
ผัดไทยกุ้งสดครับ จานที่สองครับ อันนี้สเต็กทีโบน
คนรักกลาง
เล
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะเต็มโต๊ะแล้วอะ
นี่ครับ สปาเกตตี้ขี้เมา
ทะเล
อันนี้คือ
สเต็กไก่กรอบ
สลัดสลัด
เออสเต็ก
สลัดไก่กรอบ นะครับ ใส่เป็น ถ้วยไม้มาเลยครับ นี่ครับ ครอบครัวตัวกลมครับ วันนี้อบอุ่นกับการทานอาหารเย็นมื้อเย็นครับผม นี่ครับ
นะไก่กรอบเอาไหมครับ
นี่ครับ
อร่อยอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวหนู
อันนี้เป็นสเต็กไก่ครับผม
กินอ่างนี้หมด
โอ้
เดี๋ยวหนูเอาของหนู
อ่างใหญ่มากเลยครับวันนี้
ลดน้ำหนักค่ะ
ลดน้ำหนักอ๋อทานผักลดน้ำหนัก ครับนี่ครับสเต็กเนื้อครับ
ปลาดอลลี่ครับ
อ่าสเต็กเนื้อมาแล้ว อันนี้ เอกคนนี้สเต็กปลาดอลลี่ครับ คนนี้อยากทาน เอาละครับ เมื่อมาครบแล้ว ขออนุญาตครอบครัวตัวกลมก่อนนะครับ รับประทานอาหารมื้อเย็น นะครับ ให้สนุกสนานก่อนนะครับ นะครับ ขอเวลาสักสามสิบนาทีนะครับ มาทานด้วยกันนะครับ ทุกๆคน ใครอยากทานด้วยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกัน เยอะๆนะครับ
ทำเนียน
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอเวลาอร่อยๆให้กับครอบครัวตัวอครับ พบใหม่ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายครับผม นักเก็ตกับเฟรนช์ฟรายตบท้ายครับผม ตบท้ายสักนิดนะครับ ด้วยไอศครีม
เฉาก๊วยชาไทย
กินแล้วเด้อ
เฉาก๊วยชาไทย นี่
ข้าวมันไก่กะเพรา
ไอศครีมอะไรบอกหน่อย
ไอศครีมเรนโบว์
เรนโบว์อ่า
เรนโบว์
สลัด
เรนโบว์
อิ่มอร่อยครับ ตบท้ายจาก อาหารคาวแล้วก็มาเป็นของหวานครับ นี่ครับภูมิลีทานหมดด้วยครับ แสดงว่าอร่อยจริง
โอเค ปริมาตรดูปริมาตร
เยอะเลยเยอะ